สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับผม ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ดูครับนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ แต่ก็ยังมืดอยู่นะครับ นี่ก็คุณยายนะครับ คุณยายกำไลทองนะครับ อุ้ยไม่ใช่ จำผิดคุณยายแก้วตา นี่ครับ ฝนตกคุณยายก็จะเล่นเต็มที่นิดนึงนะครับผม ก็นี่คัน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  คัน เดี๋ยวพาไปอยู่คุณยายกำไลทองครับผม นั่นก็เป็นคุณยายกำไลทองนะครับผม นู่นคุณยายกำไลกำลัง ยืนอยู่นู่นครับผมโอ้คุณยายอ้วนมากนะครับกำไลทอง นี่ครับ กำไลทองที่มาจากวัดสมานนะครับผมอ้วนมากนะครับเพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่น กินหญ้าเก่งมากนะครับอ้วนนะครับ เป็นช้างช้างผิวสวยมากนะครับดำเมี่ยมเลย ครับกำลังนอนตื่นนะครับ จะหิวจะกินอีกแล้วครับดูท้องครับโอ้โหเหมือนช้างท้องเลย นะครับตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาตอนนี้มีอยู่สิบสี่เชือกนะครับ รวมทั้งกำไลทองด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องใหม่กัน นี่คือน้องใหม่นะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับผม ตื่นนอนแล้วนะครับ อยากเล่นน้ำฝนนะครับน้องใหม่เพราะว่า ช้างเขาเจอน้ำฝนแล้วก็อยากเล่นนะครับ นะครับ <laughs> นี่ก็ไปไหนก็ไปด้วยตลอดเลยเนี่ยจะตั้งเนี่ย อยากเล่นน้ำฝนใช่ไหมน้องใหม่ น้องใหม่อยากเล่นน้ำนะครับ อยากอาบน้ำฝน บรรยากาศตอนนี้ก็ ยัง ฝนยังตกอยู่นะครับ ก็ช่วงตกช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ ประมาณตีสองตีสามได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆที่พัทยาหมู่บ้านชาวเขาครับผม ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับน้องใหม่แฟมิลี่แล้วก็ คุณยายแก้วตานะครับ ฝาก Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ